ธงกลางกลางก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับเป็นสีแดงธงเขาเรียกว่าธงราษฎรต่อมา รัชกาลที่หนึ่งทรงได้เปลี่ยนแปลงธงก็คือได้นำธงจักรมาใช้ในธงพื้นแดงต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองได้เปลี่ยนแปลงธงก็คือได้นำสัญลักษณ์ช้างเผือกมาอยู่ตรงกลางของธงจักรต่อมาในสมัยของรัชกาลที่หกเปลี่ยนเป็นช้างเผือกเรียกว่าช้างเผือกยืนแท่นต่อมานะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นช้างเผือกทรงแท่นนะครับได้มีเครื่องทรงนะครับเปลี่ยนว่าช้างจะเปลี่ยนแปลงที่ว่ามีเครื่องประดับนะครับและมีแท่นต่อมานะครับรัชกาลที่หกนะครับทรงเห็นว่าการที่ใช้ธงแบบเดิมเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงเพราะว่าสยามเราเนี่ยต้องสั่งทำจากต่างประเทศต่อมารัชกาลที่หกเมื่อครั้งประเทศสยามเราเนี่ยได้เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดย สมเด็จพระบรมเจ้าฟ้าจากวงศ์พงนาถนะครับทรงได้ทูลเกล้านะครับเสนอให้เปลี่ยนแปลงธงนะครับเพื่อเป็นรูปแบบของธงชัยสิริมงคลนะครับในการเข้ารบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ใช้สีน้ำเงินนะครับอยู่ตรงกลางนะครับธงนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ใช้ธงนี้นะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับ คือเรียกว่าธงไตรรงค์
ธงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของชาติเป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รำลึกถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ที่หล่อหลอมให้คนไทยมีความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวสร้างความภาคภูมิใจ ให้คนในชาติเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ในการพัฒนาชาติไทยให้รุ่งเรือง ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย แสดงถึงเอกลักษณ์ และศักดิ์ศรีในความเป็นไทย มีความหมายความเป็นเอกราชสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาติ เพื่อจะดำรงไว้ซึ่งความเป็นปึกแผ่นของประเทศไทยให้ยั่งยืน สีแดง หมายถึง เลือดอันยอมพลีเพื่อทำรงรักษาและศาสนา สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ของศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงสีส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ไทยรวมเนื้อชาติไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกหยาดวิชาติ เลิกประเทศชาติไทยทเวมิชัยชโย